น้ำใจไทยเพื่อไทย ร้านข้าวแกงเปิดใหม่ริมทางในจังหวัดพิษณุโลกหน้าร้านมีสโลแกนที่ใหญ่สะดุดตาเลยครับลูกค้าอยู่รอดแม่ค้าอยู่ได้โดยมีคุณเดือนเพ็ญเอี่ยมสายหรือคุณยุ้ยเป็นเจ้าของร้านคุณยุ้ยเล่าว่าที่เปิดขายในราคานี้เพราะต้องการจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของคนในชุมชนซึ่งจุดเริ่มต้นมาจากการที่เธอมองเห็นถึงความเดือดร้อนของหลายๆคนที่ต้องประสบกับปัญหาจากโควิด -19 เธอจึงนำเงินก้อนสุดท้ายที่คิดว่าอาจจะช่วยแบ่งปันและก็แบ่งเบาภาระให้คนในชุมชนได้มาเปิดเป็นร้านขายข้าวแกงราคา10 บาทครับและแถมมีบริการสำหรับผู้ที่ตั้งครรภ์คนพิการและคนที่ไม่มีเงินให้ได้มาทานแบบฟรีๆอีกด้วย
ทานฟรีได้ค่ะ ตั้งแต่คนท้องเด็ก คนแก่ แล้วก็พวกรปภ.พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะทานฟรีได้หมดเลย เศรษฐกิจตอนนี้มัน ไม่ค่อยดีอะค่ะ บางคนตกงานไม่มีอย่างเงี้ยพี่ เราก็สามารถช่วยเหลือเขาได้
ตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่เธอได้เปิดร้านขายข้าวแกง 10 บาท เธอจะต้องจัดเตรียมของด้วยตัวเองทุกอย่าง ตั้งแต่ซื้อวัตถุดิบรวมไปถึงปรุงให้เสร็จ พร้อมที่จะตั้งร้านในเวลาตี 3เพื่อจัดร้านให้ทันก่อนเวลา 6 โมงเช้าครับ และถ้าหากว่าใครผ่านไปในละแวกนั้นสามารถแวะไปอุดหนุนกันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณยุ้ยกันนะครับ
รู้สึกว่าดีค่ะ แล้วก็ของน้องเขาอร่อยและสะอาดค่ะ ราคานี้ไม่มีที่ไหนแล้วค่ะ
ก็มาให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกชื่นชมเขาที่เขา นอกจากที่จะมีจิตเผื่อแผ่ผู้อื่นแล้วเนี่ยนะครับก็ ยังสามารถประคองชีวิตตัวเองได้นะครับในภาวะอย่างนี้ครับ
รู้สึกก็อยากขอบคุณครับผม ที่มอบสิ่งดีๆให้ แล้วก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปครับผม
เรื่องจริงผ่านจอ